สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เราก็จะ มาอัปเดตแตงโมเหมือนเดิมนะคะ แตงโมตอนนี้ที่ฟางถ่ายก็จะครบ1เดือนกับอีก2อาทิตย์แล้วค่ะ เป็นมื้อที่2อาทิตย์พอดีค่ะ1เดือนก็อีก14มื้อนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้แตงโมเราใหญ่เร็วบักคักเลยนะคะ ใน1เดือนที่ฟางถ่ายอัปเดตไปนะคะ เดือนอาทิตย์หรือว่าเดือนกว่าๆนั่นค่ะ แตงโมยังบ่ทันได้มีลูกหลายเลยนะคะ ที่ฟางบอกว่าปีนี้ต้นงามแต่ว่าลูกอาจจะบ่ดกนะคะ แต่ว่ามาตอนนี้ที่ผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวนะคะ เพิ่นเห็นบ่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ลูกแตงโมออกมาแบบ น่าปลื้มใจมากๆค่ะ ออกมาเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ ปีนี้เอาไปเอามาอาจจะดกกว่าปีที่แล้วอีกค่ะ ถ้าน้ำบ่ท่วมนะคะ เห็นว่าฝนจะ ตกมาอีกวันที่ เนี่ยค่ะเพิ่นว่าวันที่5กับมื้อนี้ วันที่5ถึงวันที่8-9ไปเลยค่ะ เห็นว่าฝนจะตกหนักนะคะ แต่ว่า กะ ทางบ้านฟางยังบ่ทันได้เห็นตกมานะคะ ก็พยายามลุ้นอยู่ค่ะว่า ตกมาได้ค่ะ เพราะดินเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าอย่าจะตกแรงจนถึงท่วมนะ แต่ว่าไร่นี้ก็บ่ค่อยเป็นปัญหาค่ะ เพราะว่ามันสามารถระบายน้ำออกได้นะคะ นาทั้งหมดก็จะมีไร่นี้ที่ฟางปลูกทุกปีค่ะ ปีละครั้งก็สามารถระบายน้ำออกได้ค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่สูงกว่าทุกๆไร่นะคะ ก็เลยจะปลูก ไร่นี้ ทุกปีค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำท่วมเราก็สามารถที่จะระบายน้ำได้นะคะ แต่ว่าถ้าท่วมมาหนักๆแบบคืออย่างไอ้ โพดุลหรืออะไรงวดปีที่ เพิ่งจำไม่ได้ว่าปีไหนนะคะ อันนั้นคือแบบท่วมเป็นทะเลสาบไปเลย อันนั้นก็ ระบายบ่ได้นะคะ ค่ะ แตงโม1เดือนกับอีก2อาทิตย์ของเฮานะคะ ลูกใหญ่เร็วบักคักเลยค่ะ ลูกแบบ มีการเจริญเติบโตที่เร็ว กว่าทุกปีเลยค่ะ บางทีฟางก็สงสัยว่าเป็นเพราะปุ๋ยเคมีที่ฟางใส่หรือเปล่า เอ้า ทำไมลูกนี้หล่น ลูกนี้ร่วงค่ะ เสียดายจัง เนี่ยค่ะ ถ้าเราบ่ผสมเกสรให้เขา หรือเขาบ่ได้รับการผสมเกสร มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ บ่สามารถที่จะติดลูกไปต่อได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ลูกนี้เอาไปต้มลวกกับป่นนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกกับป่นนี่ แซ่บเลยค่ะนี่ ใส่ขนาดนี้ อร่อย แต่ว่าลูกนี้ล่ะค่ะที่ฟางบอก บ่ได้รับการผสมเกสร ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ค่ะ บ่ติดนะคะ ก็จะเหี่ยวแห้งไปประมาณนี้ค่ะ แตงโมถือว่า ใหญ่เร็วมากๆเลยค่ะ จากที่ฟางจะอัปเดตทุกอาทิตย์ให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่ละค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือฟางเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ ฟางอย่าลูบ <laughs> ฝุ่นขี้ดินนะคะ ช่วงนี้ดินแห้งแล้ว ขี้ดินทราย ก็จะเห็นแห้งๆแบบนี้ค่ะ ฟางอยากให้มาเบิ่งแตงไอเนี่ยค่ะ ฟางบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังนะคะ ลายสวยจัง สีอ่อนๆแบบเนี้ยค่ะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ฟางบ่รู้เลยค่ะว่าเป็นแตงอิหยังอะค่ะ เพราะฟางกะปีที่แล้วก็เห็นอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เห็นหลาย แล้วก็บ่ติดลูกใหญ่ค่ะ ปีที่แล้ว จะติดประมาณนี้แล้วก็น่าจะเน่าหรือว่าอะไรไปนี่แหละค่ะ ก้นดำไป ปีนี้ก็ถือว่ามาหลายลูกอยู่นะคะ ลูกพันธุ์แบบเนี้ย อันนี้ฟางเก็บพันธุ์รวมนะคะ จากในของปีที่แล้วล่ะค่ะ ที่ฟางพามานั่งเก็บอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงป่านี่เลย ก็บ่รู้ว่ามันเป็นแตงอิหยังรวมกันซะแน่นะคะ ก็เมื่อกี้อะค่ะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะค่ะ แล้วก็มาใหม่อีกสอง เด็กสองลูก นะคะ แล้วก็มีลูกนี้อีก ลูกนี้อีก ลูกนี้อีก อันนี้ฟางบ่ได้คัดลูกนะคะ ฟางบ่ได้เลือกลูก ฟางปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ บ่ได้เด็ดทิ้งหรืออะไรทั้งสิ้นค่ะ ลูกอาจจะบ่ค่อยสมบูรณ์ อาจจะ บ่ค่อยลูกสวย มีก้นงอนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ แต่ว่าปีนี้คาดเดาว่าจะลูกแบบใดฟางก็คงจะได้ขายทุกลูกแน่ๆค่ะ เพราะปีนี้บ่มีผู้ใดปลูกแตงโมกันเลยนะคะ มีฟางปลูกอยู่ผู้เดียวเลยค่ะ ฟางน่าจะได้ขายดีแน่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าน้ำบ่ท่วมก่อนนะคะ ฟางก็คงจะได้ขายแตง ถ้าสุกทันแล้วน้ำบ่ท่วมก็คงจะดีมากๆเลยค่ะ ฟางให้ไปเบิ่งแฝดอันนี้ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ ลายสวย อันนี้ฟางบ่แน่ใจว่าเป็นตอร์ปิโดหรือเปล่าค่ะ ฟางก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าเคยเห็นก็น่าจะคล้ายๆตอร์ปิโดนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ แต่จินตหราบ่แม่นนะคะ ไปกันต่อค่ะ หลายอีหลีค่ะ พยายามเวลาย่างชมแตงก็จะพยายามก้าวออกบ่ให้ย่างเหยียบเถาหรือว่าเหยียบยอดเขานะคะ เดี๋ยวถ้าไปเหยียบเขา เขาซ้ำเขาบ่มีการเจริญเติบโตต่อค่ะ หาช่องว่างแบบที่ว่างๆ เหยียบไปเบิ่งค่ะ ว้าว นี่ลูกใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าถูกเถาลูกน้อยนี่ปิดคลุมไว้ แต่ถ้าปิดคลุมแบบนี้ก็กันนกได้ดีค่ะ แต่ว่าถ้าคลุมไว้โดนๆก็อาจจะบ่ได้รับแสงแดด นั่นค่ะ เห็นบ่คะ ทางนู้นคือแบบลูกเยอะมาก แตงเหลืองค่ะ อันนี้แตงสีเหลืองนะคะ ที่เราได้เก็บไว้ในไปปีที่แล้วที่มีแค่3ลูกอะค่ะ ปีที่แล้ว แต่ปีนี้ถือว่ามีหลายลูกเลยนะคะ น่าจะเป็น10ได้เลยค่ะ แตงเหลืองค่ะ แต่ฟางบ่รู้ว่าแตงเหลืองนี่มันชื่อพันธุ์ว่าอิหยังนะคะ แต่ว่าลายแบบเนี้ยของปีที่แล้วฟางยังจำได้เลยว่ามันจะเป็นสีเหลืองค่ะ ฟางเคยปลูกแตงเหลืองดูทุกปีแรกๆเลยนะคะ ฟางปลูกตลอดเลย แล้วก็บ่ขึ้นให้ฟางค่ะ บ่เกิด แล้วก็เขาเอิ้นว่านะ เกิดขึ้นมาก็ลูกแตกอะค่ะ ลูกแตกอะ อันใหญ่ต่อบ่ได้ค่ะ ก็จะประมาณลูกน้อยๆ แล้วมันก็แตก แล้วมันก็เสียหายไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อีกจักหน่อยก็จะพอรองแล้วค่ะ พอเอาไม้มารองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกลงมาหนักๆแล้วก็ดินชุ่มชื้นเกินไปนะคะ ไอตัวอันตรายก็จะบุกเลยค่ะ <coughs> ตัวอันตรายมันก็จะมาบุกป่าแตงโมของเราทันทีค่ะ บ่ต้องรีรอหรือว่าลีลาอะไรเลยค่ะ แต่ว่าถ้าลูกที่สุกบ้างใต้ดินมันยังมีความชื้น มันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะนี่ตัว นี่นะคะแถวนี้ฟางจะมีไอ้ ปลายสำ เนี่ยผสมเกสรไว้เยอะค่ะกับผึ้งตัวน้อยๆฟางบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าผึ้งหรือเปล่าแต่มันตัวน้อยๆคล้ายๆผึ้งแต่บ่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ นี่สวย ลูกใหญ่ที่ฟางเคยอัปเดตที่มันใหญ่กว่าหมู่นะคะ ตอนนี้ <coughs> อันนี้ก็แตงเหลืองค่ะ นี่แตงเหลือง แตงสีเหลืองนะคะ ลูกที่ใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ก็แตงสีเหลืองค่ะ นี่ ลูกนี้ นี่ค่ะ ลูกที่ใหญ่กว่าหมู่นะคะ ใหญ่กว่าหมู่ แล้วตอนนี้หมู่ใหญ่กว่าล่ะค่ะ <coughs> นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตอนแรกที่ฟางมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ลูกนี้มันจะใหญ่กว่าหมู่เลยนะคะ ในป่าทั้งหมดเนี่ย ลูกนี้จะใหญ่กว่าหมู่ค่ะ โตเร็วกว่าเพื่อนเขา แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเขานำหน้าไปหลายแล้วค่ะ บางหน่วยใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ทั้งที่แบบตอนแรกยังเพิ่งหน่วยแค่นี้เอง ลูกนี้เริ่มจะซาแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้สุกเด้อค่ะ มือบ่ทันแห้งเลย แต่ว่าถ้าฟังจากเสียง เสียงมันก็โปกๆแล้วเด้อค่ะ อาจจะใกล้แดงแล้ว แต่ว่าอาจจะยังเป็นสีชมพูอยู่ค่ะ แปลว่าลูกนี้นะ น่าจะบ่ได้ใหญ่มากค่ะ เพราะรู้สึกว่าเสียงมันปกๆแล้วค่ะ เพราะถ้ามันเสียงเป็นแบบที่ฟางเคยพามาเบิ่งนะคะ ถ้าเสียงแน่นๆ อันนั้นยังบ่ทันได้สุกค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงแบบโป๊กๆโป่งๆ เหมือนแบบข้างในบ่แน่นแล้ว ก็คือมันจะแดงแล้วนะคะ แต่อันนี้ถ้าเบิ่งอีกอย่างหนึ่ง เฮาวัดจากการเคาะเสียงอย่างเดียวเลยบ่ได้นะคะ อาจจะบ่ชัวร์ค่ะ แต่ว่าถ้าชัวร์ๆเลยก็ต้องเบิ่งจากขวนลีบ แล้วก็ <laughs> มือตรงเนี้ยค่ะ เขาเอิ้นว่ามือแตงโมนะคะ แห้งค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ให้มันเป็นแบบสีน้ำตาลแบบนี้คือแดงแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้ก็เยอะนะคะ แถวนี้ต้นสวยมาก ตัวนั้นไอ้ฝั่งนั้นมีแต่ยอดแล้วก็มีแต่เถาที่สวยนะคะ ฟางอาจจะบ่ได้พาย่างเข้าไปเบิ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฟางไปเหยียบค่ะ ย่องเข้าไปลำบากค่ะ เพราะมันหนาแน่นมากเลย ส่วนกล้าของฟางเริ่มจะมีอาการเหลืองค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกเลยนะคะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนหว่านข้าวเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยกัน เราหว่านข้าวอย่างเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยวเพราะว่าถ้ามื้อใกล้ลกกล้ายังค่อยเอาปุ๋ยมาหว่านอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแตงโม ปีนี้แตงโมฟางคิดว่าน่าจะหน่วยบ่ดกที่ไหนได้ อาทิตย์เดียว มาแบบบุ่มบ่อมเลยค่ะ มาแบบฟางบ่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ ฟางบ่ได้มาออกมาเบิ่งประมาณมื้อหนึ่งค่ะ ประมาณมื้อกว่าเกือบ2มื้ออะค่ะ เพราะฟางคายุ่งกับไปเฮ็ดค้างถั่วค้างแตง แตงกวากับถั่วฝักยาวอยู่นะคะ ก็เลยบ่ได้ออกมาเบิ่งน้องโมเลยค่ะ ทิ้งน้องโมไว้ตั้งเกือบ2มื้อค่ะ บัดพอมาเบิ่ง โอ้โห แตงโมตอนแรกเป็นลูกแค่นี้เองค่ะ บัดพอแค่ผ่านไปแค่2มื้อเองค่ะ ขนาดนี้เลยค่ะ โอ้โห ใหญ่เร็วบักคักอีหลีค่ะ ปีนี้สุดยอดจริงๆค่ะปีนี้ นี่ค่ะลายที่ฟางชอบ ฟางชอบสีแบบนี้จัง สีอ่อนๆแล้วก็ลายแบบนี้ แต่ฟางบ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังนะคะ นี่ล่ะค่ะ ฟางกะมาอัปเดตแตงโม 1เดือนกับอีก2อาทิตย์ให้เบิ่งนะคะ ว่าตอนนี้แตงโมของฟางลูกใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ปีนี้ลูกใหญ่เร็วบักคักเลยนะคะ ทุกเที่ยลูกขนาดนี้น่าจะ3อาทิตย์ได้นะคะ ถึงจะใหญ่ได้ขนาดนี้ แต่ปีนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ ส่วนทางโน้นฟางกะได้พาย่างไปเบิ่งตอนช่วงคลิปที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันรกมากเลยค่ะ หญ้าบ่ได้ถอนออก ก็เลยบ่ได้ย่างพาไปนะคะ ถ้าย่างพาไปยิ่งจะโดนกว่านี้นะคะ ก็เลยอยากจะพาอัปเดตแค่แถวๆนี้ไปก่อนนะคะ แถวเนี้ยลูกดกกว่าทางนู้นเยอะมากค่ะ ทางนู้นจะหญ้าหลาย แล้วก็สารอาหารอาจจะบ่ทั่วถึงแตงโมนะคะ เพราะว่าหญ้าก็ดูดไปบ้างนะคะ ลูกก็เลยบ่ค่อยจะเยอะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงที่ถอนหญ้าออกลูกติดดีมากค่ะ นี่ละค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้เนาะค่ะ ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ